ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
โอคิดว่าจะประมาณสักกี่ตัวดี
ผมหวังว่าสักหกสิบกว่าตัวผมว่าถ้า
หกสิบกว่าตัวก็พอเนอะ
ผมว่าเยอะเยอะแล้วพี่เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะมันไปได้
อืม อียี่สิบ
ผมว่ามันไปได้เยอะเจ็ดสิบแปดสิบตัวแต่ว่าอ่าถ้าไปอย่างเงี้ยอียี่สิบพี่ save ติดข้างดีกว่า
สวัสดีเพื่อนๆครับกลับมาพบกับ Johnrider ครับผมวันนี้ครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเพราะเนื่องจากว่าในขณะนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเขาเรียกว่าเป็น gen ใหม่ล่าสุดของทาง Honda ที่ทำมานะครับก็คือเครื่องยนต์ที่มีคำว่า อี เอส พี Plus โผล่ขึ้นมานะครับและตอนนี้ก็เป็นรถที่พวกเรานะครับก็ได้ทำทำขึ้นมาแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็แรงอยู่นะครับตอนนี้อยู่กับ โอ ด็อกเตอร์ Racing ครับผมอ่ะโอวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของเครื่องนิดนึงจากผลงานที่พวกเราทำกันมาต้องบอกว่าเครื่องตรงนี้มันเป็นเครื่องที่เป็นการพัฒนาใหม่ล่าสุดของทาง
ครับผม ครับ
Honda เขาก็คือเป็นเครื่องสี่วาล์ว
ครับพี่ ครับ
แล้วก็ใส่ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไปเต็มเลยเช่นพวกสารโมลิบดีนัมหรือว่ามีตัว oil jet อะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่
เราพูดกันก่อนว่าเดิมๆมันก็วิ่งแล้วใช่ไหม
ครับ วิ่งพี่
อ่า
เดิมๆมียี่สิบเอ็ดตัว
ยี่สิบเอ็ดตัว
ใช่แต่เราทำแค่ข้าง
อ่า
ข้างท่อแมปอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่า
ก็สามารถทำได้ยี่สิบห้ายี่สิบหกตัวละ
หมายถึงว่าไม่ได้ยุ่งอะไรกับเครื่องมันเลยอ่าคือเก็บภายนอกอย่างเดียว
ใช่พี่ ใช่แล้วถ้าแบบทำ
โอเค
open มี cam cam คอกองท่อที่โล่งๆหน่อยก็สามสิบตัว
สามสิบตัวได้สบายอืม
ใช่ คือมันเป็นรถที่แบบทำนิดๆหน่อยๆก็แรงพี่
อ่าด้วยเครื่องตัวนี้
ใช่ครับ
อันนั้นคือพูดถึงในกรณีของ Forza
ครับพี่
แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้กระแสมาเลยก็คือกระแสของพวก Lead อย่างเงี้ย
ครับ
ที่เป็นเครื่องตัวใหม่ตัวเนี้ย
ครับพี่
โอว่าเป็นไงมั่ง
มันมันดีแล้วนะพี่คือ
อ่าฮะ
คือแค่ข้าง open นะพี่ไม่ cam เนี่ยรถวิ่งร้อยสามสิบกว่าแล้ว
ร้อยสามสิบกว่า
ใช่พี่
จากเดิมๆที่เป็นเครื่อง standard วิ่งอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสิบแปด
ใช่ใช่ครับพี่อันนี้ร้อยสามสิบห้าแบบง่ายๆเลยพี่
ประมาณนั้นถูกไหม ขึ้นมาอย่างนั้นเลยเหรอ อ่า
มีแค่ชาม ชามท่อ remap ก็ก็ไปไปละ
ชามท่อ remap ซึ่ง
ใช่
ราคาค่าทำก็ไม่กี่ตังค์ด้วย
หลักพันพี่
หลักพัน
ใช่
โอเค ซึ่งเขาบอกว่าไอ้เครื่องตัวนี้เนี่ยที่มันเป็นเครื่อง Gen อี เอส พี Plus เนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่ Honda จะเอามาใส่อีกในหลายๆ body
ครับ
เออ ก็น่าสนใจนะ
ใช่พี่มันมันแบบก็เราดูทั้งสองรุ่นเนี่ยพี่
อืม
ขยับนิดนึง
อืม
ก็แรง
อืม
แล้วมีอย่าง Lead เนี่ยข้อดีคือสมมติเครื่องเครื่องเดิมคือร้อยยี่สิบห้า
อ่า
มันมีอะไหล่ของรุ่นพี่มันเยอะแยะเลยที่สามารถจับมาลงได้เลยอันเนี้ยคือ
อ่า
คือความพิเศษของมัน
เรียกว่าไม่เสียรถด้วย
ใช่พี่แล้วเป็นอะไหล่อะไหล่แท้โรงงาน
ถูกไหม อ่า ทน
ใส่ปุ๊บแรงปั๊บทนแน่นอน
ทนแน่นอน
ใช่พี่
นั่นคือการต่อยอดของเครื่องเขาอ่า
ใช่
โอเค อันนี้ก็คือแค่อารัมภบทให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่เป็นเจนใหม่ มันทำให้แรงแบบง่ายๆได้เลย
ใช่พี่ทำง่ายนิดๆหน่อยๆแรง
แต่ แต่เดิมๆมันก็ขี่มันแล้วว่างั้นดีกว่า
จริงพี่
อ่า เดี๋ยววันนี้จะให้ดูกันนะครับ เพราะว่ารถทั้งหมดเนี่ยที่จอดอยู่ข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ที่มีการ modify แล้วนะ
ครับพี่
เริ่มจากคันคันนี้ก่อน คันนี้ก็คงจะต้องบอกว่าเพื่อนๆก็คงจะเคยเห็นในเรื่องของการ present ไปเยอะแล้ว ก็ไม่มีอะไรคือเอามาเก็บงานรื้อเครื่องดูความเรียบร้อย ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว
ใช่ครับ เสร็จแล้วครับ
อ่า ฝุ่นคลักเลยเพราะว่าไม่ได้ทำอะไร คันต่อไปก็คือที่โอนั่งอยู่
<chuckles> ครับ
อ่า คันนี้ทำอะไรไปบ้าง
ก็ step เดียวกับพี่ครับแต่ว่าน้ำมันอันนี้เป็นเป็น
อืม
E E แปดห้าเทอร์โบ
อ๋อ ยังเป็น อี แปดห้า อยู่อ่าฮะ
ใช่ครับเป็นเครื่องเทอร์โบ อี แปดห้า
อ่าฮะ
อันนี้ผมก็จะพัฒนาเพื่อให้มันขี่สนุกขึ้น
อ่า
คือของเดิมอาจจะแบบเป็น feel เทอร์โบจ๋าคืออาจจะขี่แบบ response มันช้า
อ่า
แต่ตอนนี้ผมก็สามารถทำให้ต้นมันแรงคล้ายๆ เอ็น เอ ได้
อืม
แต่ท้ายอ่ะมันมันแรงแน่นอนอยู่แล้วพี่อันนี้
มันเดินด้วยเทอร์โบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่แรงที่สุดในประเทศแล้วล่ะณขณะนี้
ใช่พี่เพราะว่ามันไปได้เกินสองร้อยสี่สิบทุกคันเลยพี่ถ้า
ถูกไหม ถูกต้อง
ถ้าเซ็ตถ้าเราจะเซ็ตให้มันเร็วอะพี่มันไปได้หมดเลย
ครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูในเรื่องของสิ่งที่โอทำมาให้คนได้เห็นว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยทำนิดหน่อย หมายถึงว่า step เทอร์โบนะ
ครับ
ทำนิดหน่อยเนี่ยมันก็แบบทะลุแบบม้ามันมาแบบเพียบๆเลย
ใช่พี่
จากเดิมกี่ตัวนะ
ยี่สิบเอ็ดพี่
ยี่สิบเอ็ด ตัว
ครับ
ตอนนี้คือขั้นขั้นต่ำขำๆเลยคือเจ็ดสิบตัว
เจ็ดสิบ
แปดสิบเก้าสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบแล้วแต่เราเลยพี่
โดยที่เครื่องไม่ระเบิด
ใช่พี่
อ่ะ ตามนั้น นั่นรุ่นใหญ่
แล้ว
พูดถึงรุ่นเล็กบ้าง พวกตระกูลของลีด อย่างคันนี้คันแดง
ครับ
คันแดง ก็รถล้านเหมือนกัน
ครับพี่ ครับ
เดิมๆก็วิ่งแล้ว
ครับพี่
แต่ตอนนี้คือทำไปอีกนิดนึง
ใช่พี่ถ้าเดิมสนิทเลยมาอยู่เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
ครับแล้วถ้าเอ่อเปลี่ยนท่อเปลี่ยนชาม
อืม
ได้ประมาณสิบสิบสิบเอ็ดตัว
โอ้
แล้วถ้า เอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชามเปลี่ยนท่อ remap สิบสองตัว
สิบสองตัว
สิบสองตัวกับรถคันเนี้ยมัน
โอ้โหปิวนะ
มันเร็วกว่าที่คิดนะพี่มันมันไม่เหมือนพวกรถอย่างเงี้ย
เออ ใช่สิบสองตัวนี่คือเท่ากับตระกูลของรุ่นพี่อย่างเช่น
มัน
พี ซี เอ็กซ์ ทำลูกแล้ว ถูกป่ะ
ครับพี่
เออมันก็วิ่งดี
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจากเดิมที่แบบว่าใช้สารตั้งต้นเครื่อง อี เอส พี Plus เดิม
ครับ
แล้วขึ้นลูก
ใช่ครับพี่
เอาของ พี ซี เอ็กซ์ มาใส่อ่ะ
เนี่ยครับที่ผมทำทำกัน
อ่าแรงม้าได้ประมาณเท่าไหร่
ก็จับใส่ปุ๊บก็สิบแปดตัวขึ้นไป
สิบแปดตัวเลย
ใช่พี่
โอ้แจ๋วเลย
แล้วก็การใช้งานก็คือ ก็คือทนทาน
ใช้ปกติเลยว่างั้นดีกว่า
ใช่พี่ก็คือจับมาใส่วิ่ง ร้อยหกสิบ จี เลย
อือหือ
แต่ก็คือจะมีเรื่องแคมเรื่องการเซตฝาอะไรต่างๆที่อาจจะไม่เหมือนไม่เหมือนกันแต่ละที่
อ่า อ่า คือพูดง่ายๆคืออยู่ที่สำนักแต่ละสำนัก
ใช่พี่
ว่าจะทำให้มันวิ่งได้เกินโควต้ามาขนาดไหน
ใช่ครับ
โอเคสรุปก็คือไอ้เครื่องตัวเนี้ย อี เอส พี Plus ตัวเนี้ยมัน work ในการโม
โหพี่มันอึดด้วยพี่
อึดด้วย
ใช่ก็คือรื้อผมรื้อมา ทุกคันนะพี่รถพี่รถผมแล้วก็ลีดด้วยอะไรเงี้ยพี่ใช้งานมาเรารื้อออกมาดู
อ่า อืม
ทุกอย่างไม่เป็นไรเลยโดยเฉพาะฟอร์ซ่าเนี่ยพี่
ใส่กิ้ง อ่าฮะ
ชาร์ปเชิร์ฟไม่มีแม้แต่รอยแมวข่วนเลยก็
ทั้งที่เราวิ่งสองร้อยกว่ามาตลอดตลอด
ใช่พี่แล้วเทอร์โบอะพี่
อืม
จากแรงม้ายี่สิบกว่าตัวเป็นแปดสิบกว่าตัวรถผมเก้าสิบตัว
อ่า โอ้โห
แล้วผมแกะมา
คลิป
ไม่เป็นไรเลยอันนี้ต้องยกยกความดีความชอบให้
อ่า ตัว
ไอ อี เอส พี Plus เขาอะมีระบบ
อ่า
Jet Spray เนี่ยแหละพี่
อ่าฮะ
ก็คือฉีดเข้าไปเต็มที่เลยใต้ลูก
คือไม่ใช่ว่าเราจะทำเครื่องแล้วระบบเดิมมันใช้ไม่ได้มันใช้ได้หมดเลยอืม
ไม่ร้อน ครับพี่ใช้ได้หมดแล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องเขาอะ มันเป็นสองมันเป็นสอง
ดีมาก
stage นะพี่
อ่าฮะ
มันไม่ได้เป็นปั๊มเดี่ยวนะเป็นปั๊มคู่เลย
อืม อือฮึ
ก็น้ำมันเครื่องแรงดันโคตรเหลือเลย
คือไม่ต้องเปลี่ยนเลยว่างั้น
ใช่พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืมปั๊มติ๊กก็โอเคนะ
ใช่พี่
เดิมๆมาก็ถือว่าโอเคใน step ของมันอยู่แล้ว
ครับ
คือสรุปสรุปคือมันดีหมดเลย
<chuckles>
อ่านั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะให้ดูว่าคันนี้มีการเก็บงานแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่าวันนี้ขึ้นแรงม้าให้ดูว่าเครื่องยนต์ของเขาเป็นยังไงแล้วก็คันลีดก็เหมือนกันเดี๋ยวลองขึ้นแรงม้าให้ดูว่าเป็นยังไงดีไหม
ครับพี่
แต่ต้องบอกก่อนว่าเทปนี้จะเป็นเทปสุดท้ายของพวกเราแล้วนะครับ งงไหมดราม่าป่ะดราม่าป่ะดราม่าป่ะเทปนี้จะเป็นเทปสุดท้ายของพวกเรานะครับที่จะถ่ายกันที่ ด็อกเตอร์ Racing ที่นี่นะครับเพราะว่า เราจะทำการ <laughs> ย้ายที่ใหม่แล้วถูกไหม
ครับพี่
อ่าในสัปดาห์ต่อไปที่นี่ก็จะไม่มีแล้วนะครับ
ครับ
จะกลายไปอยู่ที่ไหน
ลำลูกกาคลองสามพี่
ลำลูกกาคลองสาม
ใช่ครับ
อ่ะก็เดี๋ยวแผนที่อะไรทั้งหมดเดี๋ยวจะแปะเอาไว้ในเพจแล้วก็จะมาพูดคุยกันว่าที่ใหม่มันดีกว่าที่ตรงนี้อย่างไรแล้วก็จะพาเพื่อนๆนั้นไปแวะเวียนเยี่ยมเยียนกันนะครับคอยติดตามชมแล้วกันนะ
ครับพี่
แต่ตอนนี้กลับมาเรื่องรถของเราก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอารถไปขึ้น dyno ให้ดูกันประกาศนิดนึง dyno ตัวนี้ก็ขายด้วยนะ
ใช่พี่
หกแสน หกแสน
ครับ
อ่ะคุณภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันที่ dyno แล้วกันไปไปกันเลยดีกว่าไป และตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ dyno ของ ด็อกเตอร์ Racing ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เราจะทำการเปลี่ยนหมดเลย เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยก็คือไม่ได้ใช้ละ
ครับ
ถูกไหม
ใช่พี่
เหตุผลเพราะอะไร
เพราะว่าตรงนู้นนะพี่ผมจะทำ อ่าให้ห้องมันเป็นห้องที่เก็บเสียงให้ดีกว่านี้อะพี่
เป็นลักษณะคืออยู่ใน
อยู่ในตัวบ้านเลยพี่ใช่ใช่พี่
ตัวอาคารของเราแล้วก็เป็น built-in เลย
ใช่ครับพี่
อ่า
ก็คือจะทำแบบ เขาเรียกอะไรอะเป็นเหมือนห้องรถยนต์เลยประมาณนั้นนะพี่
อ่าโอเค แต่ไม่ใช่ว่า dyno อันนี้ไม่ดี มันก็ยังใช้งานของมันได้ปกติเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะย้ายไปทั้งหมดเลย
ได้ปกติพี่ ใช่ครับพี่เพราะว่าการย้าย
อ่า
ในแต่ละครั้งอะพี่มันก็มีเรื่อง
ค่าใช้จ่ายเยอะถูกต้อง
ค่าใช้จ่ายด้วยพี่แล้วก็ อ่า ถ้าไปตรงนู้นนะผมก็คิดว่าไอ้อันเนี้ยมันดีอยู่แล้วพี่แต่ที่ที่ผมจะทำก็คือถ้าเราไปอยู่ในตัวอาคารเลยมันมันจะดีกว่า
อืม อ่าแน่นอนเข้าออกง่าย
ใช่พี่
งั้นถามนิดนึง อย่างตอนนี้ที่เกิดว่าคนที่จะสนใจจะมาซื้อไดโน่เพื่อจะไปต่อยอดต่อเนี่ย
ครับ ครับ
เราให้อะไรเขาบ้างโอ
หมดเลยพี่คือ
หมดเลย
ใช่ครับที่ผมใช้ตอนนี้ทุกอย่างก็คือเอาไปก็คือจูนได้เลยพี่
อ่าอ่าในราคาเปิดหรือยัง
ผมดูไว้ประมาณหกหกแสนกว่าบาทเลยประมาณเนี้ย
หกแสนกว่าบาท
ใช่ครับพี่
จริงๆตัวนี้คือทำหลายหลายตังค์เลยถูกไหม
ทำไปก็ เก้าแสนกว่าพี่
เก้าแสนกว่าเกือบเกือบล้าน
ใช่ครับ เกือบล้าน
โอเค ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่
ใช่ครับใช้ดีอยู่ผมก็ใช้ทุกวันพี่
อ่าโอเค ฉะนั้นใครที่บอกว่าอยากจะซื้อไดโน่ใหม่นะครับ แล้วราคาแรงๆ แบบว่าไม่ได้มีตู้คอนเทนเนอร์ ไม่ได้มีในเรื่องของระบบ flow ดูดอากาศแบบนี้นะครับ ลองมาดูตรงนี้ได้ หกแสนกว่าบาท
ครับพี่
ราคาพูดคุยกันได้
ใช่พี่แล้วก็เอ่อไม่เข้าใจเรื่องจูนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือผม
อ่ะ เดี๋ยวอธิบายให้สอนให้ได้อ่ะตามนั้นนะครับ
สอนได้ สอนได้ใช่พี่
ก็ถือว่าโอเคเลย กลับมาต่อครับ ตอนนี้ก็คือลีดคันนี้ต้องบอกกันว่าเราทำการเอ่อ modify ไปแล้ว จากเครื่องเดิมที่ตอนนี้นะครับที่เป็น อี เอส พี Plus แล้วก็ modify โดยการใช้ในเรื่องของ อี เอส พี Plus ของรุ่นอื่นมาใส่
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าก็ต้องมีในเรื่องของการจูนเจินเพิ่มเติม ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ใส่กล่องพ่วง แต่ว่าใช้ในเรื่องของกล่องเดิมของเขาเป็นการแฟดกล่องเข้าไป
ครับ ครับก็คือ
ถูกไหม
remap เข้าไปใช่ครับ
remap เข้าไป ซึ่งก็เป็นสูตรสำเร็จของของการทำรถรุ่นนี้อยู่แล้ว
ใช่พี่
ณ ขณะนี้เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าพอทำเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะขี่สนุกขึ้น ขี่มันขึ้นเนี่ยได้ประมาณกี่ตัว
ครับ
นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอ้ ไปไปมาๆครับ จากเดิมกี่ตัวเนี่ย
เจ็ดตัวพี่
เจ็ดตัว ทำนิดๆหน่อยๆ โดดไปประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ตัว
สิบแปด ตัวกว่า
สิบแปดตัวกว่าซึ่ง
ใช้ใช้ได้เลยพี่
จริงๆยังไล่ในเรื่องของชุดข้างไม่เสร็จด้วย
ครับ
นะ สิบแปด ตัวกว่า ก็ต้องบอกว่าขี่สนุกขึ้นแน่นอน
ใช่พี่ ก็คือเกินเท่าตัว
อ่ะ เกินเท่าตัว
ครับ
จาก เจ็ด มา สิบแปด
ใช่พี่
ถ้าเกิดว่าครึ่ง ครึ่ง เอ่อ เท่าตัวนึงก็คือประมาณ สิบสี่ ตัว
ใช่พี่
โอ้โอเคเลย
อันนี้แค่ยืมของรุ่นพี่มาใช้นะ
อ่า ถือว่าโอเคเลยนะครับ
<chuckles>
ก็แรงนะครับ เป็นการผสมผสานระหว่าง อี เอส พี Plus รุ่นนู้นมาใส่รุ่นนี้ได้อ่า
<chuckles> ใช่พี่
โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อ เมื่อกี้นี้คือดูตัวเล็กกันละ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวใหญ่กันบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่อง Forza ว่าตอนนี้มันเป็นอย่างไรกันแล้วกับเรื่องของการใช้ อี เอส พี Plus เป็นเรื่องของการเซตเทอร์โบ ไปชมกันเลยครับ เอาล่ะ ดูตัวเล็กกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูตัวใหญ่กันบ้างนะครับ จากเมื่อกี้นี้เครื่องเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ตอนนี้ก็คือเครื่องเดิม สามร้อยห้าสิบ
ครับพี่
แต่ยังคงเป็นพื้นฐานของรุ่นใหม่ที่เป็น อี เอส พี Plus อยู่ ถูกไหม
ครับ ใช่พี่
เดิมๆเลยที่เมื่อกี้นี้โอบอกตอนแรกเนี่ย Forza แรงม้าอยู่เท่าไหร่
ที่ dyno ผมได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด พี่ ไม่เกิน
ยี่สิบเอ็ด ตัว
ใช่พี่
อ่า ถ้าทำแบบว่าไม่ได้ยุ่งกับเครื่องอะไรมากมายเนี่ย
ก็มีไล่ ไล่ข้าง
อ่า
ไล่ข้าง remap มีท่อ
อืม
อย่างเงี้ยพี่
อืม
ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่ ยี่สิบห้า ตัวได้พี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ตัวได้เลย
ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตัวโดยประมาณ
ใช่ครับพี่
แต่ณขณะนี้เนี่ยก็คือว่าเรา เอ่อ ก้าวข้ามส่วนนั้นไปแล้ว
ใช่พี่
นะครับก็คือจากเดิมที่เป็นเครื่องยนต์เดิมๆ ก็คือมีการอัปเกรดขึ้นมา แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจะมีในเรื่องของระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วย
ครับพี่
ระบบเทอร์โบเข้ามาช่วย
ครับ
อย่างตอนนี้เนี่ยในเรื่องของระบบไฟฟ้าคือเรื่องของกล่อง อี ซียู
ครับพี่
เราใช้ เราเลือกใช้กล่องของทางสวีเดนก็คือกล่อง Max อี ซี ยู
ใช่ครับพี่
ซึ่งต้องบอกว่ามันดีมาก มันละเอียดมาก
แม่นมาก
แม่นมาก มันสามารถจะปรับโหมดได้โดยตอนนี้เราสามารถที่จะปรับโหมดโดยการที่ใช้ในเรื่องของตัว เอ่อ ฟังก์ชันต่างๆนานาที่บริเวณประกับได้เลย
ใช่พี่
เนอะ ไม่ต้องแบบว่านั่งกดที่กล่องที่กล่องเสียเวลา
ไม่ต้องมาเสียบปงเสียบปลั๊กเลย
อ่า แล้วก็สามารถที่จะควบคุมหลายๆอย่างได้ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะของ Forza อย่างเดียว ตัวอื่นก็ใส่ได้
ใส่ได้ครับพี่
อ่า อยู่ที่ว่ามีตังค์หรือเปล่า ว่างั้นดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า step ที่เราทำก็คือเรื่องของเทอร์โบ มีเทอร์โบ มีอินเตอร์คูลเลอร์ มี wastegate มี blow-off เสมือนกับเป็นรถใหญ่เลยว่างั้นดีกว่า
เหมือนรถยนต์เลยพี่
อ่า โอเค นั่นคือสิ่งที่พวกเราทำกันมา ซึ่งในขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ค่อยจะมีคนทำที่แบบว่าแบบโชว์แรงม้าหรือว่าประสบความสำเร็จในการวิ่งจริงเท่าไหร่
ครับพี่
แต่ว่าเครื่องตัวนี้มันทำได้
ใช่พี่
อืม เอาเป็นว่า
แล้วก็อึดอึดดีด้วย
ใช่ อยากทำก็ทำต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า step นี้เนี่ยจริงๆแล้วผมต้องการประมาณสัก หกสิบ กว่าตัวเอาไว้ขี่เล่นๆ เอาไว้ใช้กับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วย
ครับพี่คือโจทย์พี่ก็คืออ่าไม่ใช่ อี แปดห้า
ไม่เอา อี แปดห้า เพราะว่าคันนี้คือวิ่งจริงนะครับ ของ O เป็น อี แปดห้า แน่นอนแรงม้ามันก็ทะลุทะลวง แปดสิบ เก้าสิบ ตัวได้อยู่แล้ว อันนี้คือขอสัก
ใช่พี่
เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็พอ แต่วันนี้เนี่ยเป็น low boost ไปก่อน
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้น dyno ให้ดูแล้วก็ดูแรงม้ากันเลยดีกว่าครับ โอ้ จากเดิม ยี่สิบเอ็ด ตัว ตอนนี้ก็ได้ตามเป้าหมายแล้วก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ ตัวแบบว่ายังไม่ได้เค้นอะไรมากมายนะ
ครับ ยังไม่ได้อัดบูทเยอะพี่
อ่า โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ใช่โอเคอยู่ โอเคเลยว่างั้นดีกว่านะฮะ
ใช่พี่
ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้มันสามารถที่จะทำได้ แล้วมันก็จะต่อยอดต่อไปเรื่อยๆได้
ครับพี่
นะครับ ของเดิมอย่าลืมนะครับว่าถ้าทำเป็นเรื่องของ เอ็น เอ จากเครื่อง อี เอส พี ครับตัวนี้เนี่ย เคยทำได้สูงสุดเท่าไหร่
เยอะสุดอยู่ประมาณห้าสิบแปดพี่
ห้าสิบแปด ตัว
ก็คือลูกเก้าสิบชักห้าอย่างเงี้ยพี่
โอ้มีชักด้วย
ใช่พี่ก็คือเต็มที่เต็มพิกัดแล้วพี่มันอยู่
โอ้ โอเค
อยู่ประมาณห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าตัว
ประมาณห้าสิบกว่าตัว แต่นี่คือ
ใช่ครับ
ทำแบบว่า step เริ่มต้นของเทอร์โบ
ใช่พี่
เจ็ดสิบเอ็ด ตัว พอแล้ว
แล้วมันขี่ง่ายพี่คือ
เออ
แรงม้าพี่อยากใช้สี่สิบตัวพี่ก็ปรับแค่ปุ่มเดียว
อ่า
ปุ๊บสี่สิบกว่าตัว
อ่าฮะ
พี่อยากใช้ห้าสิบตัวพี่ขยับตึกหนึ่งห้าสิบตัวพี่อยากใช้หมดเจ็ดสิบตัวก็ขยับหรือพี่อยากใช้แปดสิบตัวพี่ก็แตะอีกทีหนึ่งก็ก็ตามนั้นเลยพี่
อืม อืม มันอยู่ที่เรียกว่าอยู่ที่การที่ว่าจะใส่ในเรื่องของฟังก์ชันลงไป
ใช่พี่
จาก tuner ก็คือโอนั่นแหละเป็นคนใส่ให้
ครับ ครับ
นะครับ เอาล่ะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยได้เห็นแล้วว่าตัวของเครื่องยนต์เนี่ยเราก็พัฒนากันมาตั้งนานเยอะแยะแล้วนะครับ มันจะเป็น gen ต่อไปแน่นอนของบรรดารถโมเดลของ Honda ทั้งหลาย ก็คือจะใช้รหัสคำว่า
ใช่
อี เอส พี Plus นี่แหละ ก็ติดตามกันต่อไปแล้วกัน
ของก็ดีจริง <chuckles>
คราวต่อไปนะครับ เราคงไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการพูดคุยในการคอวยคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้ว เพราะว่าที่ใหม่ของเราก็คือจะไปอยู่ที่บริเวณคลองสามลำลูกกา
ใช่ครับพี่
ไปเจอกันได้ ซึ่งเร็วๆนี้เดี๋ยวจะไปเปิดบ้านแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าที่นั่นเป็นอย่างไรนะครับ จะได้ไปใช้บริการกันได้ วันนี้ขอบคุณโอมากๆ ขอบคุณครับผม
ครับผม
โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ